วันนี้จะมาเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวของร้านนี้นะครับรถ LED สว่างตาแตกสุรินทร์ส่งเข้าประกวดนะครับ อันนี้หลอดเดิม หลอดเดิมผมถอดออกมาแล้ว หลอดเดิมจะเป็น เขี้ยวแบบนี้นะฮะเห็นปะ อ่า แล้วก็หลอดที่เขาแถมมาเอ้ยไม่ใช่หลอดที่เขาให้มาจะเป็น เป็นแบบนี้อ่าอันนี้ผมใส่ไปแล้วแหละผมใส่ไปแล้ว นี่ผมก็ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวมาเปิดให้ดู นี่ ไงนะ กระพริบเร็วแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ ด้านหลังก็ ยังเป็นหลอดเดิมอยู่ มันก็จะกระพริบเร็วเท่ากันแบบนี้ ส่วนข้างหลังก็ถอดไม่ยากนะครับ เราต้องถอดยูบล็อกออกก่อนน็อตห้าตัว แล้วก็ มีขั้วหลอดไฟ อ่ะก็ถอดออกมาได้เลย เป็นแบบนี้นะครับ ก็เอาหลอดใหม่ใส่แค่นั้นแหละ อย่างนี้ ก็เสียบอันใหม่เข้าไป อันใหม่ถ้าเสียบผิด ด้านมันก็จะไม่ติด ก็สลับด้านอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวนะ อ่ะอย่างนี้ไม่ติด แล้วก็ถอดออกแล้วก็หมุนใส่ใหม่ นี่แค่นี้เอง ครับ ก็ใส่กลับคืนที่เดิม เนี่ยแล้วมาดูด้านหลังทีนี้ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่ ถอดจุกตรงนี้ แล้วก็ถอด เนี่ยได้ ก็ใส่จุกเข้าไปเหมือนเดิมเลย โอ้ตาแตก สว่างแบบตาแตกจริง นะ นะ ก็พามา พามา มาฉุกเฉิน